ช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดีลุงเดียใต้ป้านางนะครับตะกี้เดี๋ยว นี่ลุงเดียนะครับลุงเดียตุลานะครับตะกี้นี่เดินมาส่งนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผมแล้วถ่ายรูปกันยังที่ระลึก
ไปถ่ายรูปพี่ป้อมถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนมาถึงแล้วเป็นที่ระลึก
อุ๊ยแต่ว่ารบกวนนิดนึงไม่ต้องถ่ายทะเบียนรถนะคะพี่
ได้ครับ ได้
กลัวว่าเจ้าของรถเขาเห็นนะเอารถเขามา
ครับผม
รถบริษัท
<laughs>
เพื่อให้พี่ผู้บริ
ได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับผม
การถ่ายให้
โอ้มันคืออันนั้นแท้เสียตาแท้ได้
ครับ
เออเอาตัวผู้มา
มีครับผม นี่ครับ FC น่ารัก
วาสนายังอยู่อยู่ว่าวาสนา
ยังอยู่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ
มีกูรู้จักฮอดมัววาสนาผู้ใดมัวข้าเจ้า
โอ้
ครับ
ยหูบ่ซื้อยาง
จับสลากข้าเจ้าพอเอาสูงมาให้
หูบ่ซื้อยางเถอะเนาะ
<laughs>
วาสนา
เอาพี่ป้อมยืนไปแล้วพี่มันถ่ายรูปให้
ข้างหน้าร้อนเหรอครับ ร้อนเหรอ
ว่าถ่ายมันอันน่ะว่า
อะไรก็ได้ครับผม
บ่แสงระวังมาพี่มาพี่
ไม่เวลาออกนั่นแล้วมัน
มามาเมื่อสุคนเลี้ยสิลงเฟซให้นี่
ครับ
มาพามาบ้านลูกสาวน่ะ
<laughs>
เอาพี่ป้อมก่อน
ได้บ่ได้บ่
เอาคนเดียวอ่ะไอ้จะรับแจ้งให้
เอาเลยครับถ่ายกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ทีหลัง จะได้ครบทุกคน
มาแม่ มาเจ้าก็เข้ามาบ่ให้ถ่ายเห็นรถเจ้าดอก
ก็แกพูดถึง น้องอุ๋งอิงนะครับก็ดูในคลิปของบานานบ่าวโทนได้นะครับผม ครับผม <laughs>
ซ่องอย่างเจ้าของเจ้าคือ
ลุงเดียครับผม
เออค่อยคุ้นๆอยู่
ครับผม มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับผม
เอาราคาโทรศัพท์สวยมากเลย ถ้าแบบพี่ป้อมไทยเอาหรอโทรศัพท์เจ้า
ได้แล้วเดี๋ยวให้ไอโซมันส่งให้
<laughs>
FC ตัวจริง
FC ตัวจริงยอมรับครับผม
บ่เห็นหน้าเห็นบัญชา
น้อยนักที่จะรู้ว่าน้องอุ๋งอิงมีน้อง น้องไม่ออกเลยครับผม <laughs> ถ้าไม่ใช่ FC ตัวจริงจะไม่รู้เด็ดขาด
น้องบอกกล้าออกสื่อ
<laughs> ใช่
โอเคกลับแล้วนะครับ
ครับผมครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมครับผม
ครับ
ครับผม มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้เลยครับยินดีต้อนรับครับผม
ครับผม
ออกทางนี้เหรอครับ ถอยเลยครับ ถอยเลย น่ารักครับ FC ครับผมจากกรุงเทพนะครับพี่ผู้ชาย <laughs> ติดตามดูทุกคลิป <laughs> แน่นอนจริงครับ <laughs> ครับผมก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวลุงเดียไปดูปูนิดนึง อย่าว่าลุงเดียไม่คุยนะครับตะกี้ <laughs> ในคลิปของป้านางพอดี FC ก็พูดถึงน้องนะครับแล้วก็คุยกับเบาตูนนะครับอันนี้เป็นช่องลุงเดียนะครับผม ก็ เป็นมือตากรองพิเศษให้ป้านางครับพอดีป้านางเขายุ่ง นี่สาวน้อยอยู่นี่แหละเข้าใจไหม นอนเล่นมันกองฟางทุกคนคนอื่นเขาก็นอนหลับนะ แดดร่มค่อยไปเข้าใจไหมเที่ยวเล่น นี่ครับ ต่อต้านว่าแยกฟันกำลังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับผม14 วันไม่อยู่ครับ2 อาทิตย์ลุงเดียตามอย่างน้อยมี20 วันครับ อลังการงานสร้างสำหรับกองพ่อใหญ่ ดูครับ ดูเตียงอาบน้ำไปให้วัวกินนะครับขยันครับพ่อใหญ่ สุดๆแกกันเนาะผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนะครับคนขยันก็ เขาจะไม่นอนเปล่ากับผู้เฒ่าผู้แก่จะแบบนี้ครับผมตกปืนตีส่วนมาก เราก็นอนนะครับไม่รู้ก็ทำไมได้กับสาวครับก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย ขยันกับปู คือพูดได้ว่า ถ้าเป็นเราก็คือเราจะเอาวัวมากินน้ำทีละตัวแล้วก็ไปผูกไหมแต่พอใหญ่แกหาบกับผมทีละสองตั้งสองตั้งเอาไปให้วัวกินคือไม่ต้อง ไปจูงวัวมันนะครับมันเสียเวลา <laughs> ดูกับความขยัน อากาศร้อนๆลุงเดียก็บอกแกบ่อยโอ้ยอากาศร้อนๆนะครับไม่ได้นะพ่อใหญ่ heat stroke ได้ heat stroke heat stroke นะ ออกเสียงไม่ค่อยถูกครับผม แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไรครับเพราะว่าลุงเดียปั๊มน้ำตะกี้ก็ ออกเต็มอยู่แต่ว่าไม่แรงไม่ผุงเท่าไรนะครับแต่ถือออกเต็ม ที่วันนั้นที่ FC แนะนำมาว่าให้ไปเจ็ดฝุ่นเจ็ดอะไรบางมันจะได้ มีพลังงานเยอะเนี่ย กาวันนั้นขึ้นไปลองเจ็ดตู้แล้วครับผมก็โอเคครับผมแต่ก็ไม่หมดครับผมเพราะว่าบันไดห้าไม่เจอบันได ได้ไปเจ็ดแก่ซ่องแถวครับ สุดมือเอื้อม ซ่องแถวครับ สุดมือเอื้อมกับไปได้ตายได้นี่แล้วก็ตรงกลางเอาไม่ถึงครับ หน้าแรงก็แบบนี้แหละครับผม หน้าแรงก็จะประมาณนี้ น้ำมันแห้งเร็วครับมันเข้าหน้าแรงแล้วครับ ก็เราทีมหลังบ้านนะครับผมก็ถ้าเกิดมี FC ท่านได้มาก็ต้อนรับครับผมแต่น้องนะยินดีต้อนรับทุกคนครับมาดีทำดีคิดดี มีความรักความแพงให้น้องก็ยินดีต้อนรับเสมอครับ เหมือนกับน้องต้อนรับเองทุกประการครับ นู่นมีเด็กน้อยแอบมองอยู่ นี่ <laughs> ก็ถือว่าแรงดีจะได้ครับผมถึงว่าแดดมันจะไม่จ้านะไม่แรง แต่ก็น้ำก็ยังออกเต็มครับ อย่าหลานะเสียนะ ปั๊มน้ำแต่ละครั้งนี่ไม่ต้องห่วงกับเสีย วนรอบบ่อตลอด กลัวปักพวกด็อกเตอร์นะครับนี่เที่ยว เสียสำรวจรอบบ่อทุกครั้ง นี่ครับช่วยไหมช่วยอามไหมครับ ปลาในสีทองตัวเบลเลอร์เลยครับ เพราะว่าปั๊มน้ำปุ๊บเขาก็เนี่ยจะขึ้นมาเล่นอยู่เนี่ยริมตลิ่งเห็นไหมครับ ปลาในสีทอง ก็มีออกไปหลายตัวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนั้นจำได้ไหมครับคลิปที่ว่าFC ส่งปลามาให้กี่ทุ่งตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าลุงเดียปล่อยแล้วก็ในคลิปของว่าตัวนั้นนะครับลุงเดียเห็นเลยนะครับช่วงน้ำแห้งมีตัวใหญ่อยู่ ประมาณตัว3 นิ้ว ปลาบึกนะครับเห็นอยู่2-3 ตัวแล้วครับขึ้นเล่นน้ำ ก็ถือว่าอย่างรอดครับไอตีลุดหรือว่า ตายไปก็ไม่เป็นไรครับเอาตีรอดครับผมไอตีลุดไปเป็นธรรมชาติก็เพื่อปล่อยเขาไปธรรมชาติไปครับช่วงหน้าน้ำมันนะ แต่ในบ่อนี่ยังมีครับเห็นแล้วครับวันนั้น เห็นขึ้นมาเล่นน้ำอยู่นะครับ น่าจะเป็นปลาบึกครับ ลักษณะปลา มันไกลๆกันแต่ลุงเดียวว่าหน้าปลาบึกวันนั้น เห็นอยู่กับ2-3 ตัว นู่นครับ นี่ครับน้ำแห้งลดมากเลยครับ น้ำบกนะได้ท่านว่าน้ำบก แห้งเยอะเสีย ก็ยังสำรวจเสมอ โม่ โม่ล่ะทำไรอีกเสีย เดี๋ยวน้ำไม่เต็มบ่อที หน้าแรงกบมันขุดรูอยู่นะครับลุงเดียเห็นในรูไล่ตัวนี้พอปั๊มน้ำเต็มก็ไปรบกวนเขาอีก <laughs> ออกจากรูแน่นอนอีก เสียก็เลยต้องลัดตระเวน นี่ขึ้นเล่นน้ำมาหลายตัวแล้วนะครับปลาในนะครับสีทองก็มีนะครับ เป็นสีแบบ ข้าวอ่อนๆชมพูก็มี นะครับเห็นอยู่ครับ หลายตัวนะครับ เห็นอย่างกับ FC ออกเรื่องๆนะครับ ก็จะขึ้นมาเล่นน้ำตลอดครับ เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดการโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทีมหลังบ้านนะ เห็นยังกับ FC นี่ แล้วก็จะมีตัวสีขาวออกชมพูอ่อนๆด้วยนะครับตัวใหญ่เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ <laughs> ปีที่แล้วยังไม่ใหญ่ถึงขั้นนี้นะครับประมาณ3 นิ้วนะที่ลุงเดียมานะครับนี่ใหญ่โตกับเป็นน่าจะเกือบโลแล้วครับตัวนี้ เสียโดก็ไม่ทำไรนะเขาก็หอมแก เขาก็หอมดมมันอยู่กับเสียโดเสียโดก็ไม่ทำไรครับผม เสียโดมันรู้ป่าซ่าครับ แต่บทเดือก็มันเดือนี่ไม่ใช่ดื้อได้นะครับ เจ้าชู้จน ดื้อครับ เสียคนไม่จ่ายเลยครับ เสียมากนะ เจ้าชูจะเสียจนเสีย เป๋เลยครับ นี่นะเสียมากก็ว่า เจ้าชูเกิน นั่นนะจองอะไรเสีย แต่ไม่นี่ก็จองคือกลัวว่า จะหนีออกแค่นั้นเองครับไม่ใช่ว่าเขาไปงับหรือไปทำอะไรให้มันตายนะครับผมไม่นะครับเสีย แกจองเฮ้ยจะออกไปหรือเปล่า <laughs> หลายตัวนะครับเนี่ย เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า